สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำถั่วกรอบแก้วให้น้องตินทานกันนะคะ วันก่อนน้องตินอ่ะคุณยายซื้อมาให้ถุงหนึ่งถุงน้อยๆ น้องตินบอกว่าแม่จ๋าอันนี้อร่อยมากเลย วันนี้เราก็เลยมาทำให้ทานเลยค่ะ เราก็จะใช้ถั่วลิสงนะคะ 500 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีงาขาว ก่อนอื่นเราก็ตั้งไฟเลยนะคะทุกคน ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำกับใบเตยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลนะคะ ไปเคี่ยวกับน้ำให้เหนียวข้นเลยนะคะ ทุกคน ผัดให้น้ำตาลมันละลายค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ใบเตยหอมด้วยนะคะ ทุกคน มันจะได้ไม่เหม็นหืนนะคะ ทุกคนก็ผัดไปเลยแล้วใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความกลมกล่อม ใส่เกลือนิดนึงเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ ทุกคน เราจะผัดจนกว่าน้ำตาลมันจะขึ้นฟองนะคะ ทุกคนเราถึงจะเอาถั่วลงนะคะ ให้น้ำตาลมันเดือดขึ้นฟองแล้วก็เป็นน้ำตาลสากๆตามกระทะนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ ทุกคน ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดแบบใจเย็นๆไปเลยสิคะรอให้น้ำตาลมันเดือดไปเลยสิคะ เนี่ยค่ะ มันจะเดือดประมาณนี้นะคะ เดือดประมาณนี้ก็คือใช้ได้นะคะ ทุกคน ถ้าจะซื้อกินมันก็ได้อยู่นะทุกคน แต่ว่าคนที่บ้านมันเยอะไง ซื้อกินมันก็ไม่อิ่มอ่ะทำไปเลยนะคะ กระทะหนึ่งจุกๆไปเลย นะพอน้ำตาลมันเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็เริ่มใส่ถั่วเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเริ่มเอาถั่วลงไปผัดนะคะ ใส่ถั่วให้หมดเลยค่ะ เราใช้ถั่ว 500 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลอยู่ที่300 กรัม เนี่ยค่ะ ก็จะผัดไปเลยค่ะ แต่ฉัน มีความรู้สึกว่าฉันจะใส่น้ำตาลน้ำเยอะไปหน่อย <laughs> ฉันจะผัดจนกล้ามขึ้นแน่ๆเลยกว่ามันจะแห้งเนี่ยปะโถ ทำผิดสูตรหรือเปล่าเนี่ย ครั้งแรกนะคะ ไม่เป็นไรให้อภัย ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนกว่ามันจะแห้งขึ้นเป็นเกล็ดนะคะ จนน้ำตาลแห้งเป็นเกล็ดสีขาวๆนะคะ ทุกคน ช่วงขั้นตอนนี้เราจะปิดไฟเพื่อที่จะผัดให้น้ำตาลมันแห้งนะคะ ทุกคนเราจะไม่เปิดไฟนะ พอผัดน้ำตาลแห้งประมาณนี้เราก็จะเปิดไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะผัดให้น้ำตาลเนี่ยมันกลายเป็นคาราเมลเคลือบถั่วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอมันเริ่มน้ำตาลเริ่มเหนียว เริ่มละลายเราก็จะใส่งานะคะ งานี้เราคั่วไว้แล้วนะทุกคน งานี้ต้องคั่วก่อนนะคะ ถ้าไม่คั่วมันจะไม่หอมนะคะ ทุกคน เราก็จะใส่งาคั่วโรยลงไปเลยค่ะ พอใส่งาคั่วโรยลงไปนะคะ เราก็จะผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกเป็นสีคาราเมลนะคะ ทุกคน แต่ไม่ต้องผัดไหม้นะ เดี๋ยวมันจะขม เนี่ยก็ผัดไปเรื่อยๆจนได้ประมาณนี้ค่ะ พอน้ำตาลมันละลายมันก็จะกลายเป็นคาราเมลแบบนี้ละค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าฟินมากเลยเด้อ ถ้าใครได้ทานเนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นใส่กระทะเพื่อที่จะผึ่งให้มันแห้งนะคะ ก็เขี่ยๆให้มันแตกๆออกจากกันหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะติดกันเป็นก้อน ให้มันเป็นเม็ดไข่เม็ดเรานะคะ ไม่ต้องให้มันติดกันนะคะ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ การทำถั่วกรอบแก้วครั้งแรกของเราก็ได้อยู่เด้อ ก็ผ่านอยู่นะ ก็แซ่บอยู่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ